เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในรายการปันรัก Sharing Love กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับวันนี้ดำเนินรายการร่วมกับคุณนนทัศน์ใจจิตทักทายพี่นนท์กันหน่อยนะครับผมสวัสดีครับพี่นนท์ครับ
ครับสวัสดีครับน้องเอมครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะครับ
คุณผู้ฟังครับรายการปันรัก Sharing Love ของเรานะครับจะอยู่เป็นเพื่อนพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะครับด้วยการแบ่งปันสาระดีๆนะครับพร้อมกับคำหนุนใจที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังนะครับดำเนินชีวิตด้วยความหวังและก็กำลังใจนะครับ
อืม
พี่นนท์ครับ พี่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราทำสิ่งที่ดีดำเนินชีวิตในสังคมด้วยความถูกต้องนะครับยกตัวอย่างกันแบบชัดๆกันเลยนะครับนั่นก็คือการทำความดีหรือว่าเป็นคนดีคิดดีพูดดีและก็กระทำดีก็จะทำให้เรานะครับรู้สึกดีกับสถานการณ์นั้นๆไปด้วยครับพี่นนท์
อืม ครับ แน่นอนเลยครับน้องเอ็มการที่ชีวิตของเราทำแต่สิ่งที่ดีๆนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเราจะรู้สึกดีเท่านั้นนะครับแต่คนรอบข้างของเราก็จะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เราทำด้วยนะครับแล้วก็ตัวเราก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับคืนมาด้วยนะครับ
สุดยอดกันเลยนะครับพี่นนท์ครับประเด็นนี้น่าสนใจมากๆครับและผมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังกันอยู่ในขณะนี้คงรอติดตามรับฟังตลอดรายการของเราเช่นเดียวกันนะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าการที่เราทำดีนั้นจะส่งผลที่ดีต่อคนรอบข้าง และตัวเราอย่างไรบ้างแต่ช่วงนี้มีบทเพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ฟังพี่นนท์ครับพักฟังเพลงกันสักครู่เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
ดีเลยครับน้องเอ็มเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับช่วงนี้เราไปพักฟังเพลงกันสักครู่ครับ
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่างแค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทา ง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉั ข้างๆก็ทำให้โลกนี้ มันสดใส สวยงามไปทุกอย่าง
คุณผู้ฟังครับคนส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมนั้นนะครับซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าเราทุกๆคนย่อมต้องการประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตประจำวันหน้าที่การงานหรือว่าความรักนะครับและอื่นๆอีกมากมายจริงไหมครับพี่นนท์ครับ
อืม ใช่เลยครับน้องเอ็มพี่ก็เห็นด้วยกับความคิดของน้องเอ็มนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ปฏิเสธความเป็นจริงของสังคมไม่ได้เช่นกันนะครับว่าคนส่วนใหญ่ก็ย่อมต้องการให้ผลดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับมากกว่าคนอื่นซึ่งก็ไม่แปลกอะไรอยู่แล้วนะครับแต่จะมีสักกี่คนครับคุณฟังที่ทำสิ่งดีๆเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นเป็นอันดับแรกมากกว่าตัวของเขาเองครับ
คุณผู้ฟังครับเป็นสิ่งที่ไม่ยากเท่าไหร่เลยนะครับถ้าหากเรามีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นนะครับทำดีเพื่อสังคมอย่างที่พี่นนท์ได้บอกไปว่า ก็ไม่แปลกอะไรนะครับที่คนส่วนใหญ่แล้วนะครับจะนึกถึงตนเองมาก่อนแล้วค่อยนึกถึงคนอื่นตามมาเป็นลำดับต่อไปนะครับ
อืม ครับ
แต่เราสามารถเป็นหนึ่งคนนะครับผมที่แตกต่างโดยการมองข้ามความต้องการของตัวเองแล้วดูสิครับว่าคนอื่นก็ต้องการอะไรขาดเหลืออะไรให้เรานะครับเป็นผู้ที่เติมเต็มให้กับคนคนนั้นสิครับ
อืม แต่ที่สำคัญนะครับคุณผู้ฟังเราจะต้องกระทำสิ่งนี้ด้วยใจยินดีด้วยนะครับแล้วก็บอกกับตัวเองด้วยนะครับว่าเราต้องการทำสิ่งดีเพื่อคนอื่นเพื่อสังคมที่เราอยู่โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทนนะครับขอเพียงแค่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้สังคมอบอุ่นแล้วก็อยู่ร่วมกันได้ด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเมื่อเราทำสิ่งนี้บ่อยๆนะครับใจของเราก็จะถูกหล่อหลอมด้วยคุณธรรมและก็จริยธรรมที่ดีงามนะครับ
ผมฟังพี่นนท์แล้วนะครับยิ่งทำให้ผมอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมโดยการทำดีนะครับโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยครับพี่นนท์ครับและผมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะได้ข้อคิดดีๆนะครับจากการพูดคุยกันในช่วงนี้ของเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
อืม ครับ
คิดเห็นกันยังไงนะครับคุณผู้ฟังเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยและก็แบ่งปันให้เราสองคนฟังกันบ้างสิครับเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตในประเด็นเรื่องผลของการทำความดีหรือสะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับผมพี่นนท์ครับถ้าคุณผู้ฟังต้องการเขียนจดหมายหรือว่าติดต่อเข้ามาต้องส่งมาที่ไหนยังไงครับ
คุณผู้ฟังสามารถเขียนจดหมายแล้วก็ส่งมาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ 000 หรือส่งมาเป็นอีเมลก็ได้นะครับที่ vop@voiceofpeace.org หรือสะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่หมายเลข 053 242 654 นะครับน้องเอ็มครับช่วงนี้พักกันสักครู่ดีกว่านะครับพาคุณผู้ฟังไปฟังเพลงที่หนุนใจให้กำลังใจคุณผู้ฟังกันดีกว่านะครับในการทำสิ่งที่ดีเพื่อคนอื่นนะครับมองว่าคนอื่นยังขาดเหลืออะไรให้เราเริ่มต้นช่วยคนเหล่านั้นนะครับด้วยการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันและกันนะครับเราต้องการเก็บอะไรก็เก็บไว้ในใจก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าคนอื่นเขาขาดเหลืออะไรเราจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้างไปฟังกันครับ
ได้ครับพี่นนท์เราไปฟังเพลงด้วยกันครับ
มองตัวเองแล้วเซ็งและเบื่ออยากจะเจอเรื่องดีกว่านี้ อธิษฐานขอเรื่องดีๆจะผ่านมาถึงเรา จนเวลาล่วงเลยมานานก็ยังเป็นเหมือนเดิม คือไม่เคยพอใจเต็มเท่าไรไม่เต็มข้างในหัวใจเรา คนบางคนเหมือนไม่มีอะไรแต่ทำไมยังยิ้มได้ คนบางคนถึงต้องยอมตายเพื่อคนอื่น ก็ยังเต็มใจ มองข้ามความต้องการของตัวเองแล้วไปมองว่าคน อื่นเขายังขาดอะไร เปลี่ยนท่าทีที่มีข้างใน ใจเรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ไกลตัวเรา ยังคงมีเรื่องราวดีๆที่เราไม่เคยได้รู้ ก้าวออกไปข้างนอกประตูจะเห็นคนมากมาย แค่แบ่งปันให้คนอื่นก่อนให้คนที่ต้องการ ยิ่งให้เท่าไรยิ่งได้คืนมาไม่ต้องไขว่คว้าเอง คนบางคนเหมือนไม่มีอะไรแต่ทำไมยังยิ้มได้ คนบางคนถึงต้องยอมตายเพื่อคนอื่น ก็ยังเต็มใจ มองข้ามความต้องการของตัวเองแล้วไปมองว่าคน อื่นเขายัง ขาดอะไร เปลี่ยนท่าทีที่มีข้างใน ใจเรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ไกลตัวเรา มองข้ามความต้องการของตัวเองแล้วไปมองว่าคน อื่นเขายังขาดอะไร เปลี่ยนท่าทีที่มีข้างใน ใจเรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ไกลตัวเรา ข้ามความต้องการของตัวเองแล้วไปมองว่าคน อื่นเขายังขาดอะไร เปลี่ยนท่าทีที่มีข้างใน ใจเรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ไกลตัวเรา เรื่องดีๆที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ไกลตัวเรา
คุณผู้ฟังครับเมื่อไรที่เราให้สิ่งดีๆกับบุคคลอื่นนะครับเราก็ย่อมได้รับผลที่ดีกลับคืนมานะครับในขณะนี้คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการปันรัก Sharing Love กันอยู่นะครับซึ่งผลิตรายการโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับผมนิรันดร์จันทจรหรือเอ็มนะครับร่วมกับคุณนนทัศน์ใจจิตหรือว่าพี่นนท์ก็มาพูดคุยกันในเรื่องราวของผลของการทำความดีครับ
ครับคุณผู้ฟังชีวิตของเราทุกคนนะครับก็มีโอกาสทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าเราจะยากดีมีจนหรือว่าเป็นใครก็ตามก็มีโอกาสที่จะทำทั้งสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ไม่ดีได้นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าคงไม่มีใครอยากจะทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับสิ่งที่ส่งผลเสียต่อตัวเองหรือว่าสังคมที่เราอยู่นะครับไม่มีใครอยากจะเห็นแก่ตัวแต่หลายๆคนอยากจะทำสิ่งที่ดีๆกันนะครับเพราะว่าผลของการทำดีก็ย่อมเป็นผลดีทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็สังคมก็น่าอยู่ด้วยนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
น้องเอ็มมีข้อคิดดีๆในช่วงนี้ไหมครับก่อนที่จะให้คุณฟังไป ฟังเพลงจากรายการของเรานะครับ
ครับขอบคุณพี่นนท์มากๆกันเลยนะครับผมเองก็มีคำหนุนใจดีๆจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่เราคริสตชนใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตมาฝากกันด้วยนะครับก็เป็นคำสอนที่ให้เราดำเนินชีวิตด้วยการทำสิ่งที่ดีนั่นเองนะครับพี่นนท์ครับข้อพระคัมภีร์นั้นนะครับก็คืออย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีเพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราจะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควรครับ
ผมฟังแล้วเห็นภาพเลยนะครับอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีเพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราจะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควรการเก็บเกี่ยวในที่นี้หมายถึงอะไรช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับช่วงนี้พักฟังเพลงกันก่อนดีกว่านะครับคุณฟัง
อยากกลับตัวกลับใจอยากเป็นคนที่ดีพอ แต่จะขอ ให้เธอจงรอได้ไหม เธอทำให้ฉันอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ เธอทำให้ฉันมีความตั้งใจมากมาย เธอทำให้ฉันอยากทำให้เธอไม่อายเวลาที่ใครถาม ว่าเรานั้นเป็นอะไร เคยได้แต่คิดปล่อยให้ชีวิตเสเพล เคยแต่ทุ่มเทเวลาให้คนมากมาย ไม่เคยจะคิดอยากมีชีวิตเพื่อใคร แต่ในวันนี้ จะมีไว้เพื่อเธอ อยากกลับตัวกลับใจอยากเป็นคนที่ดีพอ แต่จะขอ ให้เธอจงรอได้ไหม รอฉันคนนี้ อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉันว่าเธอคือคนสำคัญ บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจไหม ไม่มีอะไรที่มันมากไป กับคนที่เป็นหัวใจของฉันคนนี้ ที่ให้วันนี้อาจเป็นเพียงคำสัญญา แต่ว่าเวลาจะทำให้เธอมั่นใจ ไม่เคยจะคิดอยากมีชีวิตเพื่อใคร แต่ในวันนี้ จะมีไว้เพื่อเธอ อยากกลับตัวกลับใจ อยากเป็นคนที่ดีพอ แต่จะขอ ให้เธอจงรอได้ไหม รอฉันคนนี้ อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉันก็เธอคือคนสำคัญ บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจไหม ไม่มีอะไรที่มันมากไป กับคนที่เป็นหัวใจของฉันคนนี้ ก็อยากกลับตัวกลับใจอยากเป็นคนที่ดีพอ แต่จะขอ ให้เธอจงรอได้ไหม รอฉันคนนี้ อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉันก็เธอคือคนสำคัญ บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจไหม ไม่มีอะไรที่มันมากไป กับคนที่เป็นหัวใจของฉันคนนี้ อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉันก็เธอคือคนสำคัญ บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจไหม ไม่มีอะไรที่มันมากไป กับคนที่เป็นหัวใจข ฉันคนนี้
อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี
คุณผู้ฟังครับในแต่ละวันเราก็ต้องเจอกับหลากหลายสถานการณ์นะครับหลายต่อหลายครั้งนะครับเราไม่กล้าที่จะทำความดี
อืม
เพราะในใจของเราเกิดความกลัวนะครับกลัวว่าผลนั้นจะไม่ได้เป็นไปดั่งที่ใจเราปรารถนา บางคนนะครับไม่กล้าที่จะกระทำความดีนะครับเพราะว่าเขาทำไปก็เหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
ไม่มีคนสนใจเหนื่อยเปล่านะครับพี่นนท์ครับหลายต่อหลายคนเข้าใจกันประมาณนี้นะครับแล้วเราจะทำความดีไปเพื่ออะไรครับพี่นนท์
ความเชื่อของคริสตชนของเรานะครับเชื่อว่าในขณะที่เรากำลังทำความดีหรือว่ามอบสิ่งดีๆให้คนอื่นนั้นเนี่ยนะครับมนุษย์อาจจะไม่เห็นครับหรือว่าไม่สนใจอะไรมากมายแต่ผู้หนึ่งที่เฝ้าดูเราแล้วก็เห็นทุกการกระทำของเรานะครับไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ผู้นั้นก็คือพระเจ้านั่นเองนะครับแล้วก็พระองค์จะเป็นผู้ที่ประทานพระพรให้กับเราตามการกระทำของเรานะครับถ้าเราทำสิ่งที่ดีถึงแม้จะยังไม่ได้รับผลของความดีในตอนนั้นนะครับแต่พระเจ้าก็จะมีเวลาของพระองค์นะครับนั่นก็คือเราจะได้รับผลตอบแทนที่ดีในเวลาอันงดงามของพระเจ้านั่นเองนะครับแล้วผลที่เราได้รับนั้นก็จะทำให้เรามีความสุขและก็มีสันติสุขที่เกินความเข้าใจของเราด้วยนะครับ
ครับพี่นนท์ถ้าเรามอบการกระทำทั้งสิ้นนะครับให้กับพระเจ้าผมเองก็เชื่อนะครับว่าพระองค์จะตอบแทนผลที่งดงามนั้นมาให้ผมอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่พี่นนท์บอกเลยนะครับความสุขและก็สันติสุขคงจะไหลล้นในใจผมแน่นอนเลยทีเดียวนะครับก็จะมีหลายต่อหลายครั้งนะครับถ้าคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีกับเราเราก็สามารถที่จะมองข้ามปัญหานั้นดังคำกล่าวในพระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนหนึ่งนะครับผมที่ได้กล่าวไว้ว่าอย่าให้ความชั่วชนะเราได้แต่จงชนะความชั่วด้วยความดีพี่นนท์ครับใกล้จะหมดเวลาของรายการเราแล้วนะครับผมฝากพี่นนท์ช่วยปิดรายการให้ด้วยนะครับ
ได้ครับคุณผู้ฟังครับขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของเรามาจนถึงช่วงสุดท้ายนี้เลยนะครับหากคุณผู้ฟังต้องการจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆหรือมีข้อเสนอแนะใดๆนะครับเขียนจดหมายมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันตินะครับทีมงานของเราก็รอคุณผู้ฟังอยู่นะครับนอกจากนี้ทางสื่อมวลชนเสียงสันติก็ยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตนะครับแล้วก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญาถ้าคุณฟังได้อ่านแล้วนะครับก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจนะครับเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้นะครับซึ่งหลังจากที่คุณฟังเรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับน้องเอ็มครับเราจะให้คุณฟังเขียนแล้วก็ส่งมาได้ที่ไหนครับ
ครับ ผมให้คุณผู้ฟังนะครับเขียนและก็ส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์นะครับ 000 หรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์ 053-242-654 คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันตินะครับก็จะมีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักนะครับส่งไปให้กันด้วยนะครับสำหรับทุกคำถามและก็ทุกข้อความที่ติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันรัก Sharing Love กันแล้วนะครับผมนิรันดร์จันทจรพร้อมกับคุณนนทัศน์ใจจิตนะครับและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปคุณผู้ฟังครับไม่ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรพรุ่งนี้เราจะเจอกับอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือการที่เราเป็นคนดีของครอบครัวนะครับของสังคมและก็ของพระเจ้าเชื่อมั่นในการทำความดีและผลก็จะดีครับขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะ ว่าถ้าเราไม่ท้อใจ แล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควรกาลเทียบทที่6ข้อที่9อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะ ว่าถ้าเราไม่ท้อใจ แล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควรกาลเทียบทที่6ข้อที่9อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะ ว่าถ้าเราไม่ท้อใจ แล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควรกาลเทียบทที่6ข้อที่9